สวัสดีครับ อยู่กุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดู everest แต่งนะครับ วันนี้กุ้งอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครรังสิตนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Everest Wildtrak นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดขนาด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัว อ่าสี่คูณสี่นะนะครับสำหรับตัว Everest Wildtrak นะครับ ก็ Everest Wildtrak เนี่ยก็จะมีอยู่หลายสีนะครับ ขาวมุก สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน หรือว่าสีส้ม แต่ถ้าถ้าตัวเนี้ยก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ จะไม่เข้มเกินไปแล้วก็ไม่สว่างเกินไปนั่นเองสำหรับโทนสีเทาดำจะเป็นโทนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นชุดแต่งก็จะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มีแม็กยางนะครับ ซึ่งเป็นยางของ Toyo นะครับ แล้วก็ชุดแต่งเดี๋ยวพาดูทีละจุดก่อนนะครับ ที่ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นของ Victor นะครับ ก็จะเป็นลายเส้นๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างบนเนี่ยจะระบุคำว่า Victor มาด้วยนะครับ ด้านหน้าของกระจังหน้า Victor เนี่ยจะมีไฟเห็นไหมครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ยสี่จุดนะครับ ข้างข้างละสองนะ ฝั่งนู้นสอง ฝั่งนี้สอง ก็เป็นสี่จุดสำหรับตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นลายซี่ๆแบบนี้นะครับ เป็นสีดำเงานะสำหรับ Victor นะครับ มีกล้องนี่ถอดจากตัวกระจังหน้าเก่าครับของตัวโรงงานเอามาไว้กับกระจังหน้า Victor นี่ครับมาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ไฟด้านบนเป็นไฟสามจุดนะครับ เห็นไหมครับ ไฟสามจุดก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่เลือกได้อีกสีนึงก็คือสีขาวนะ แต่ที่นิยมกันก็คือจะเป็นไฟสีเหลืองแบบคันนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ด้านบนมีอะคริลิกคำว่า Wildtrak ติดมาให้ตามชื่อรุ่นของตัวรถเลยนะครับ Wildtrak อยู่ด้านหน้า กระจังด้านหน้านะครับพอเราเปลี่ยนลงไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างลงตัวเลยนะ แล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านล่าง อันนี้มีการใส่ด้วยนะครับ ใส่ชุดสเกิร์ตของ Victor เข้าไป จริงๆเนี่ยตัวชายล่างของ Victor จะไม่ใช่สีนี้นะครับ จะเป็นสีออกเทาๆบรอนๆนะครับ แต่เนี้ยทำเป็นสีดำเงาหมดเลย ก็คือเพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ รถสีเทาดำชุดแต่งสีดำนะครับ ดูตัดกันแล้วก็ดูดุขึ้นนั่นเองสำหรับคอนเซปต์ของรถคันนี้นะครับ ชุดสเกิร์ตของ Victor ที่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ จะเรียกว่าเปลี่ยนก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการครอบทับเนาะกันชนหน้าเดิมของโรงงานยังอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าครอบทับกันชนหน้าวิกเตอร์เข้าไปนะครับ นี่กันชนหน้าวิกเตอร์ก็คือยาวถึงนี่เลยนะครับสำหรับตัวกันชนหน้าวิกเตอร์ที่ติดตั้งไปนะครับเซ็นเซอร์นะครับจะถูกเว้นไว้หมดเลยนะที่อยู่ด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หรือเรดาร์ต่างๆเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับก็จะไม่ถูกบังทำให้ตัวรถเนี่ยยังมีเทคโนโลยีการช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงที่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับด้านหน้าชุดแต่งประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวคิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อของวิกเตอร์นะครับ เป็นสีดำเงานะครับนี่ไซส์ประมาณสัก สาม นิ้วได้นะครับ คิ้วล้อตัวนี้นะก็ประมาณนี้เลยนะครับ มันจะ match มากับชุดสเกิร์ตด้านหน้าของวิกเตอร์เห็นไหมครับก็คือพาดทับกันมาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวคิ้วล้อ มีใส่คิ้วล้อแล้วแน่นอนก็ต้องมีเปลี่ยนแม็กกับยางนี่เป็น ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันนะจากโรงงานเดิมๆโรงงานก็เป็น ยี่สิบ แต่เปลี่ยนใหม่ก็เป็น ยี่สิบ แต่เป็นยางที่เขาเรียกว่าอเนกประสงค์มากกว่านั่นเอง เป็นยางแบบ all terrain นะครับ on-road ได้ off-road ได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของตัว all terrain เนี่ยก็คือเสียงมันจะเบากว่าไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที หรือ เอ็ม ที ตัวเนี้ยเสียง เอ ที จะค่อนข้างเบากว่า ดอกจะประมาณเนี้ยไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับทำให้เสียงเวลาเราขับรถบนถนนที่เป็นทางดำอ่ะมันเลยไม่ดังมากนะครับ นี่ ยี่สิบ นิ้ว ไม่ต้องยกไม่ต้องปาดไม่ต้องเก็บซุ้มนะครับ ก็คือพอดีเลยเลี้ยวไม่ติดแน่นอนสำหรับตัวนี้ไซส์หน้ายางนะครับก็จะเป็น สองหกห้า นะครับ แล้วก็ตัวแก้มยางเนี่ยขนาด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของหน้ายางนะครับ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตัดรัดมากับตัวแม็กซึ่งเป็นตัวนี้จะเป็นล้อของแวมไพร์นะครับ จะเป็นลายก้านเหมือนตัว Y อ่าจะประมาณนี้จริงๆแม็กเนี่ยเรามีให้เลือกหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับ ก็อยู่ที่งบประมาณในการแต่งรถของลูกค้าด้วย อย่างตัวนี้ก็เป็นสีดำเงาซึ่งลูกค้าเลือกมาก็ค่อนข้างลงตัวเลยนะครับ รัดกับตัวยาง Toyo Open Country แบบ เอ ที นะครับ สวยงามเลยสำหรับตัวแม็กกับยางชุดนี้นะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับอ่าด้านข้างตรงนี้ก็จะมีอะคริลิกคำว่า Wildtrak ระบุเหมือนตัวฝากระโปรงด้านบนนะครับ ให้รู้ว่ารุ่นรถเนี่ยคือ Wildtrak เนี่ยอยู่ด้านข้างเลยสำหรับตัวอะคริลิกนะครับ เบ้ารองมือจับกันรอยป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถ อันนี้เราก็ติดตั้งให้ทั้งหมดสี่ด้านเลยนะครับ ก็คือประตูแต่ละฝั่งเราติดให้หมดเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นขนาดใหญ่มาพร้อมไฟเลี้ยวเห็นไหมฮะ ไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็ด้านล่างมีไอ้ตุ่มนูนๆขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไร มันจริงๆมันก็คือฟังก์ชันของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือตัวท็อปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงมาเต็มแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินขณะถอยหลัง หรือว่าคนตัดหน้าก็เบรกให้ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง หรือว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุจะมีระบบเบรกหลังจากการชนนะครับ ป้องกันการชนซ้ำซ้อนเนี่ยมีให้ครบหมดเลยสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนหลังคาเนาะจะมีหลังคาที่เขาเรียกว่าเปิดเปิดกว้างแบบ panoramic moonroof ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับถ้าสังเกตดีๆเราหลังคามันจะยกสูงขึ้นนะครับ สูงกว่าตัวหลังคารถนะครับทำให้เราผูกรัดหรือมัดของได้ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างอเนกประสงค์มากกว่า everest รุ่นอื่นๆนะครับสำหรับตัวราวหลังคาที่เป็นลักษณะแบบนี้อ่าคิ้วกันศาสตร์อันนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับคิ้วกันศาสตร์อยู่ที่ลูกค้านะครับบางบางท่านเนี่ยขับรถเร็วอาจจะไม่ชอบเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเสียงดังลมหมุนอะไรต่างๆ ตัวกันศาสตร์เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่สามารถทำให้เกิดเสียงได้ ถ้าเกิดเราเป็นคนขับรถเร็วนะนะครับผมสำหรับตัวกันศาสตร์ก็ถ้าไม่ชอบก็ไม่ติดได้บอกได้นะครับสำหรับตัวกันศาสตร์หรือว่าของแต่งแต่ละอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังของตัวรถนะครับ สังเกตเด่นๆเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายที่เขาเรียกว่าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นั่นเองก็จะมี แอล อี ดี ที่เป็นแบบนี้แล้วก็มีขีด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 อ่านี่คือไฟท้ายที่เป็นลักษณะของตัวท็อปนั่นเอง แอล อี ดี Signature นะครับ ตัวนี้ใส่ครอบไฟท้ายไปด้วยนะครับเนี่ยครอบไฟท้ายเราใส่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ของแต่งเพิ่มเติมลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับเป็นคาดท้ายแบบมีไฟ เวลาเราเบรกนะครับ ไฟจะติดเรืองแสงที่คำว่า Everest จริงๆ อันเนี้ยไม่ได้มีจากโรงงานนะ อันนี้เป็นของแต่งนะครับผม ก็ถ้าเกิดเราเบรกก็จะติดอย่างนั้นนั่นเองสำหรับตัวคาดท้ายแบบมีไฟเนาะอ่ะไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายของรุ่นนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ ใช้แบบบีบเปิดขึ้นเลย หรือว่าจะเปิดจากกุญแจ เปิดจากในส่วนของตัว ที่คอพวงมาลัยก็คือได้หมดเลยนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ด้านล่างของตัวรถนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้มีคำว่า Victor อยู่ ก็คือชุดแต่งที่ใส่ไปนะครับ เหมือนกับตัวสเกิร์ตที่อยู่ด้านหน้าสเกิร์ตด้านหลังก็เป็นของ Victor เป็นสีเทาดำสีตัวรถเนาะแล้วก็จะมีตัดกับสีดำเป็นบางช่วง อย่างพวกนี้จะเป็นสีดำเงา ก็ทำให้เป็นการเล่นลายเล่นสีที่รถดูโดดเด่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลายท่อหลอกนะ ปลายท่อหลอกก็จะมีให้เลือก แบบกลมแบบเหลี่ยมแล้วก็แบบเลขแปดแต่ที่นิยมสุดตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แบบเลขแปดเลยนะครับ ด้านท้ายก็สวยๆประมาณนี้เลย ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวดูด้านในกัน คือเบาะแถวสองแถวสามเนี่ยสามารถพับเรียบแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีตู้เย็นหรือว่ามีของใหญ่ๆที่จำเป็นต้องใส่ก็คือสามารถใส่ได้เลยนะแบบนี้เพราะว่าเบาะเราเนี่ยพับเรียบลงไปได้หมดเลยนะครับ สายแคมปิ้งอาจจะไปเที่ยวปูที่นอนปิกนิกก็คือนอนได้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับก็ปิดง่ายนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าสัมผัสเดียวก็คือสามารถปิดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันอีกนิดนึง ภายในของตัวรถนะครับนี่เลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวภายในเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak โดยเฉพาะก็คือจะมีด้ายที่เดินตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือว่าเบาะเนี่ยก็จะเดินเป็นสีส้มนั่นเอง ซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยจะเดินเป็นสีดำซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เดินเป็นสีส้ม เป็นเอกลักษณ์ของ Everest Wildtrak นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอกลางเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วก็รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย สะดวกสบายในเรื่องของการใช้งานพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ สี่ ทิศทาง ซ้ำยังมีในส่วนของตัวมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานโทรศัพท์ หรือว่าการใช้งานคลื่นวิทยุต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถสั่งจากตัวพวงมาลัยโดยการกดได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่อยากกดอยากปรับแอร์อยากย้ายขึ้นสถานี ตัวนี้มีระบบคำสั่งเสียงที่สามารถใช้ภาษาไทยสั่งได้เลยอย่างตั้งอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเงี้ยรถก็จะตั้งอุณหภูมิให้เลยนะครับสำหรับการใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกสบายขึ้นเยอะเลย แล้วก็ตัวนี้หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะครับ จับคู่กับตัวเกียร์ สิบ สปีดนั่นเองนะครับ เบรกมือไฟฟ้าต่างๆ มีให้ครบหมดเลย ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการปรับในเรื่องของการขับ สอง ขับ สี่ หรือว่าขับ สี่ ความเร็วต่ำนั่นเอง ซ้ำยังเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนโหมดการขับขี่ด้วยนะครับ หรือว่า Driver Mode นั่นเอง ไม่ว่าเราจะขับแบบประหยัดปกติลากพ่วง หรือว่าฝนตกถนนลื่นเนี่ย ตัวนี้สามารถหมุนที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายๆ ถ้าเราไม่อยากกดในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ให้ทำงานทีละชิ้นหรือว่าทีละอย่างเนาะ เราหมุนเลือกโหมดการขับขี่ให้ถูกกับพื้นถนนที่เราจะไปนั่นเอง รถจะมีการจัดการการขับขี่ให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดล็อกเฟืองท้าย หรือว่าล็อกเฟืองท้าย ปิด traction control หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือระบบการขับขี่ของตัวรถจะจัดการให้หมดทุกอย่างเลยนะครับสำหรับรถที่มีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงแบบนี้ แล้วก็ชุดแต่งสวยๆแบบนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ไว้ครอบครองสักคันนะครับ ทักมาหากุ้งได้เลยสำหรับคลิปนี้กุ้งพาดูประมาณนี้ขอบคุณมากครับ